สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยน ch ให้เป็นความถี่นะครับ ของ Mobira ยู พี สองสองสี่แปด นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ Mobira นะครับ เปลี่ยน ch นะครับ ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับถ้าท่านจะบันทึกความถี่ใหม่ มันจะไม่ได้นะครับมันกดไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนจาก ch ให้เป็นความถี่ก่อนนะครับ วิธีเปลี่ยน ch ให้เป็นความถี่ก็ไม่ยากนะครับให้ทำแบบนี้นะครับ ปิดเครื่องครับ ปิดเครื่อง กด Enter นี่ครับ กดตรงนี้แช่ไว้แน่นๆนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับอ้าวทำพร้อมกันนะครับ กด Enter แช่ไว้แน่นๆ แล้วก็เปิดเครื่องครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ความถี่ได้เลยนะครับเนี่ยครับหนึ่งสมมุติ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ห้า ศูนย์ อ่า ได้เลย เห็นไหมครับ ได้เลยนะครับ อ่า ไม่ยากครับ ไม่ยากนะครับ อ่ะ ทีนี้ อ่า เข้าโหมด อ่า ch เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ กด V ทับ M หนึ่งทีครับ ปุ๊บ เพื่อให้เข้าโหมด Memory ครับ เสร็จแล้วก็ปิดเครื่องครับ อ่า ปิดเครื่องครับ ปุ๊บ อ่า ทีนี้ก็กด Enter แช่ไว้เหมือนเดิมครับ ปุ๊บ อ่า อ่า มาแล้วครับ มันก็จะได้ความถี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ อ่า ได้เลยเนี่ยครับ อ่า วิธีเปลี่ยน ch ให้เป็นความถี่ หรือเปลี่ยนความถี่ให้เป็น ch นะครับ ของ Mobira ยู พี สองสองสี่แปด ก็ไม่ยากนะครับ อ่ะ ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ